ว่ากันว่าจักรพรรดิแห่งฉินทุกคนจะจารึกชื่อของพวกเขาบนแผ่นจารึกของจักรพรรดิแผ่นศิลาจักรพรรดิมีจิตวิญญาณและการบันทึกชื่อสามารถจุดชนวนชะตากรรมของอาณาจักรนั้นๆได้เลย ดูเหมือนว่าฝ่าบาทและเจ้าหญิงสามวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากวันนี้เพื่อปราบปรามอำนาจของหลายร้อยตระกูลพวกเขาตั้งใจจะสนับสนุนองค์หญิงสามในการเดิมพันครั้งนี้เพื่อขึ้นครองบัลลังก์ วันนี้ข้าขอยืนยันว่าข้าจะสลักชื่อตัวเองเอาไว้ เออเออนี่มัน ตอนนี้แหละ หืม เชี่ยวชวนคนนั้นขโมยสิ่งที่ข้าต้องการไปแล้วแต่มันไม่สำคัญหรอกมีเพียงลูกหลานของราชวงศ์และผู้ที่มีร่างกายทางวิญญาณเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในพื้นที่อนุสาวรีย์ของจักรพรรดินีได้ ชิงเหยวข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ภายในศิลาจารึกของจักรพรรดิ นี่มันมีสถานที่แห่งนี้ภายในศิลาด้วยอย่างนั้นเหรอ โอหังยิ่งนักนนั่นใคร เป็นเพียงแค่โสเภณีสาวช่างกล้าโลภอยากที่จะได้ตำแหน่งกษัตริย์เยี่ยงนั้นเหรอเป็นบาปที่สมควรตายยิ่งนักนนี่มันผู้ก่อตั้งที่คอยปกป้องต้าเฉินระหว่างก่อตั้งประเทศไม่ใช่เหรอ จำไว้ว่าเจ้าเป็นสายเลือดของจักรพรรดิบุรุษและถ้าเจ้าอยากเป็นจักรพรรดินีข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าอย่างไร้ความปราณีเดเดี๋ยวก่อน พื้นดินถล่มอย่างนั้นเหรอฉันไม่เคยได้ยินพ่อของฉันพูดถึงเลยว่ามีการทดสอบเช่นนี้ในการแผดเผาของอนุสาวรีย์ของจักรพรรดิเป็นไปได้ไหมว่าเพียงเพราะฉันเป็นผู้หญิงเขาจึงกระโดดเข้ามาห้ามฉันไม่ให้บันทึกชื่อของตัวเอง ทำไมนะทำไมข้าคนนี้ถึงจะเป็นจักรพรรดิไม่ได้กัน เป็นข้าที่ค้นพบวิธีการจัดการกับตระกูลขุนนางและข้าเองที่เดินทางไกลเพื่อค้นหาสำนักที่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ยิ่งไปกว่านั้นข้ามีอาจารย์ที่แข็งแกร่งเหลือล้น มันเป็นโชคชะตาสำหรับข้าที่จะสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิแห่งฉินวิญญาณที่เหลืออยู่โดยไม่มีเจ้าของแบบเจ้านะมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามกับข้ากัน ถ้าเจ้ายังพยายามที่จะขวางข้าอีกข้าก็จะสังหารเจ้าอย่างไร้ความปราณีเช่นกัน หวัดดี ในเมื่อเจ้าดื้อรั้นและปฏิเสธที่จะล่าถอย เช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันข้าต้องลงมือแล้ว นี่คือพื้นที่ของอนุสาวรีย์จักรพรรดิอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าซิงเหยวอยู่ในการต่อสู้ที่ยากลำบากคงจะถึงเวลาที่ข้าต้องยื่นมือไปช่วยนางแล้ว